ตอนนี้เรามาเล่น Minecraft ชีวิตรอดกัน เมื่อกี้เราไปพีระมิดตรงนั้นมาเราได้เพชรมาห้าก้อนนะครับ อ่า pickaxe ให้เพื่อนไปแล้ว
กูรู้โคตรปวดหัวเลยครับอะไรมาก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ต้องปวดหัวหรอกเพื่อน ปวดทำไม
ปวด โอเค ก็หินมาแล้วไป
มีมี pickaxe diamond แต่ใช้ pickaxe เพื่อ ไม่อยากเปลือง
นั่น เอ๊ะเอ๊ะหินมันก็ไวอยู่แล้วปะวะ ใช้แพ็คเพชรเอกเพื่อ
ไอ้นายมันกลัวเปลือง
กูต้องการหาทานก่อนแล้วค่อยลงมาเหมืองนี้ กูลองดูอีกเหมืองหนึ่งดูเผื่อมันมี ไอ้เหมืองเท่าทาน ทานแม่ง
เปลืองที่เอาทาน
มองไม่เห็น จีสุด
ไอ้นายกูตัดต้นไม้ต้นใหญ่ได้ด้วยหมดต้น
ถึงก็ถึงกับต้องร้องหาพระเจ้า ที่สุด ทำไม ทำไมที่ทะเลทรายเหมืองมืดวะ
ไม่รู้อ่ะ มันก็มืดหมดทุกที่เพราะว่าเหมืองอ่ะ
แล้วกูต้องการทอช กูจะลงไปเตะอะไรเนี่ย
จะล่าสัตว์
แค่ในพีระมิดมีเหมืองไอ้เช่ในพีระมิดมีทอชไหมเพื่อน
ไม่มีนะ
ก็ตามเหอะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาไม้เดี๋ยวกูเอาไม้ไปทำเป็นถ่าน
ไอ้นาย กูเจอแม่วัวตัวที่มึงฆ่า ได้
ลูกวัว
ลูกวัวที่โตแล้วออกลูกมาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ดาร์กว่ะ
<laughs>
แทนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องไปขุดไม้เพื่อมาทำเป็นถ่านนะเพื่อน
มึงมาเอาตรงกูก็ได้ไปตั้งเกือบห้าสิบ
กูขอแค่สองก็พอมาก
โอเคงั้นกูจะแปรรูปเหลือสิบ
พอดีได้ทอสแปดอัน เฮ้ยไม่ต้องเอาแปรรูปเพื่อน
อะไรกูจะสร้างบ้าน
เอาเลย
โอ้ไม่ให้กูสร้างบ้านซะงั้นไอ้นายจะสร้างบ้านแนวไหนวะเพื่อน
ฮะ
สร้างบ้าน
สามคูณ
สามคูณสามเหรอ
ไม่ใช่สามคูณสามมันแค่ไปสามคือความกว้างเพื่อนแล้วก็ความสูง สามคูณสิบสองไหมสิบถึงสิบสองบล็อกอะไรเงี้ย
แล้วมึงความยาวอ่ะ
สามสามคูณสามคูณสิบสอง
มึงทำบ้านแนวแนวเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่สี่คูณสี่คูณสิบสองนะเพื่อน ส่วนตัวนี้ก็ออกไป ไม่ไม่ไม่มึงวางตรงนี้แล้วมึงก็มาวางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเป็นการเชื่อฟังกูมั่ง เอาเลย ไอ้แทน มึงวางเอ้ย
อุ้ย
ขอไม้หน่อย
ได้เพื่อน
เดี๋ยวเนื้อไอ้เหี้ย แล้ว
แล้วกูจะขุดด้านด้านโอ้ยแล้วกูเอาเพชรมาขุด
เอ้า
เอาเพชรมาขุดไม้ แทนที่จะใช้ pickaxe ฮะ
เราจะเลี้ยงมันไหม
เรียกอะไรอ่ะ
เลี้ยงวัวไง
ยัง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 ตอนนี้ของมันยังไม่พร้อม
ช่างกูไม่สนกูจะเลี้ยง
กันเลี้ยงสี่
ใช่ชีวิตกูมึงอย่ายุ่ง ไอ้นายเป็นเด็กหา ซึ่งกูจะวางทุกอย่างเลยก็คือ shovel ไม่วาง shovel ไม่ได้มันต้องวางที่ enchant เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
crafting table ใช่
ใช่ มึงบอกที่ enchant ไอ้นายมึงดูบ้านดิโคตรกับ
โอ้โห
<laughs> บี้ไม่ก็กันซอมบี้ได้แค่นั้นเอง ไอ้นาย ไม่มีคนแย่งเลยนะ กี่บล็อกแล้ววะลืมนับเลยนาย หนึ่งสองสาม สี่ ตอนนี้สูงสูงบ้านตอนนี้สูงสี่บล็อกแล้วเพื่อน ไอ้นายเป็นไรอ่ะมึงก็
เอากูเกือบวางบล็อกผิดไง
ไอ้นายเลยตกใจ ไอ้นายบ้านคนมืดเลย
แล้วบ้านมืดเราจะตั้งชื่อว่าบ้านหลังแรกนี่ว่าบ้านมืดด้วยเพื่อน ตามคนสร้าง คนสร้างบอกบ้านมืดกูก็ว่าบ้านมืด
ห้า หก เคบ้านสูงตอนนี้หกบล็อก
บ้านหลังนี้ได้ทำราคากับคนสร้าง คนมืดเลย ร้อนมาก นี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคนายบ้านสูงสิบสองบล็อกจะเสร็จแล้วเพื่อน แล้วไม้ก็กำลังจะหมดแล้วเพื่อน ขอทอดหน่อยเพื่อน
กูยังไม่ได้เผาเลย
เอ้า
แล้วมึงว่านะ
เร็วมาบ้านเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาเอ่ออะไรวะ ไฟแนนซ์ก่อน
เบอร์แนน
furnace furnace คืออ๋อเตาเผา
เฮ้ยเฮียนี่บอกไฟแนนซ์
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะ
<laughs> ไอ้นายลืม
เออกูลืมกูลืม
ไอ้นายตัวอะไรมาเต็มแล้วเพื่อน
อะไรอะ
monster เก็บของสำคัญก่อน
ที่ผ่านแล้วกูยังวิ่งอยู่เลย
ไอ้นายวิ่งอยู่เลย
ตืดนตืดนตืนตืดนตืด
ยี่
ยี่
โอเค
เผาตรงนี้แหละ ไม้แปลงที่เผาอ่ะ
ไอ้นายอยู่ไหนไอ้นายมันสร้างมาคนละ
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูบอกแค่ไม้ไปอะไร
อันนี้คืออะไร
ไม่ได้บ้านเลี้ยงวัว
อ๋อคอกงัว
ใช่คอกเลี้ยงคอกคอกเลี้ยงน้องอ่ะ
<laughs>
เหมือนเรา
เราเรียนกันดี
เอาม้วนอ่ะ
เนี่ยไอ้นายเจออีกแล้ว <laughs> ไอ้วัวแม่ลูกเนี่ยมันเป็น คือวัวตัวลูกตัวเนี้ย
ไม่ไม่ปล่อยไว้ปล่อยไว้
แล้วเนี่ยเอากูฆ่าไปแล้ว <laughs> มันโตแล้วมันก็มีลูกอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวมันก็มาใหม่
ดึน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 
ตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ตึ๊ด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  ยี่
ยี่
ตอนนี้กำลังเดินสำรวจอยู่เพื่อนทำไมไม่หิวเลยวะ
อ่ะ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 
ปั๊มหมดเลยวะเนี่ยโอ้โหหมด หมดพิษฟูว่าทำไมไม่มี monster
ได้นะได้นะ
ไอ้หน้ามันอยู่ไหนอะ
คนสร้าง Minecraft ได้หนองน้ำตากับสิ่งนี้กูเลยอยากเห็นชอบเลย อุ้ยเจ้า
<laughs> creeper สามตัว ไอ้นายอยู่ไหนอะ ไอ้นายอยู่ไหน
ใช้ไม้ stick อย่าง
ไอ้นายอยู่ไหน
ใช้ไม้ stick โดยธรรมชาติเรียบร้อย
ไอ้นายอยู่ไหน
ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตามหากูกูไม่ควรสับสน
โอ้ย เชล่วง
วาย วายแซด
ไอ้นายกูล่วง
แซดคืออะไรอ่ะกูกูคราฟกูคราฟที่ที่ซื้อเอ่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 อ furnace เอาไว้อ่ะ
อ่ะฮะจับเขาทำไง
ไม่ไม่ไม่ crafting table เอาไว้
อ่ะฮะ
นั่นแหละ แต่อ่ะรู้อะไรไหม
ไม่เพื่อนทำไม
เออกูจะพูดว่าอะไรวะ บ้านอยู่ไหนวะ
ไอ้นายตามกูมาเพื่อนมึงยุบของมายัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตามมาเพื่อนตามมา
แล้วนึงกูขอขอขอข้ามแมงมุมก่อน กูไม่สนตัวอย่างอื่นแค่แมงมุมก็ยังพอ
Creeper ตามมา
เอาแหมนี่สองตัวตาม เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบตาย
เหี้ยกับ เอ้ยอย่าอย่าอย่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้โอ้ไอ้นายเห็นหัวควายไหมไอ้นายเห็นหัวควายไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชินี่ไม่เก่า
เดี๋ยวกูดูกูฆ่าแมงมุมก่อนอีกอีกแค่อีกแค่อีกไม่กี่ตัว
หนี
ตายนะ
หนี
ตายกูจะตายแล้วหนี
อืออือไอ้นาย
อุ้ย
อือ
เออ
ไอ้นาย
เออจะตายแล้วจะตายแล้วหนีหนีหนี ปัดช็อตปัดช็อต
ปิด ไอ้นายมึงไม่เอาท้อปักในบ้านนะ เร็วเร็วเร็วปักโทษปักโทษ เลือดกู เอามึงโดน creeper ระเบิดหลังของกูเดินไปข้างๆ creeper มันระเบิดกูเลยไอ้นาย
คือนึงขอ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 ทุบตรงนี้ก่อน เอออ่ะมึงไม่สร้างที่ขึ้นนะไม่สร้างที่ขึ้น
ทุบทุบมันนี่ สร้างไปแล้วเพื่อนบันได
สร้างไว้ด้านนอก
สร้างตรงนี้นี่เนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ๋อเหรอ กูไม่ได้บอกว่ามึงสร้างอย่างนี้
เอ้าอยากจะสร้าง
สอง สองคูณสามอ่ะข้างในบ้านอ่ะสองคูณสามคูณสิบสองอ่ะ โอ้เดี๋ยวเราเนื้อมาเผาไอ้แทน
รอเนื้อเผาอยู่เพื่อนกูจะ
ทำสวยมั่งเลยแบ่งมั่ง
สั่งกล้ามา ไอ้นายขอนั้นหน่อยทอส
อมอนอัช ไม้สเต็กอะไอ้สติ๊ก
มาเตะค่ะ
พี่กบไปตัดไม้แบบ เชื่อแมงมุมมันเผาลงแล้ว
นี่
ตื่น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  อ้าวกูลืมมาขวานออกมาไม่ได้คราฟขวานไว้
ไอ้นาย
มึงฆ่าวัวลืมเก็บเนื้อเอออะไร
ไอ้นายเนี่ยเพื่อน
วิ่งโคตรช้าเลยไม่ กูเดินไม่ได้วิ่ง หมูพรุ่งนี้ไม่กินเลยเลยประมาณเนี้ย
สบีไอ้นาย creeper
เอาแมน
สามตัววิ่งตามไอ้นายอ่ะ
โอ้ยเชี่ย
คืออะไร
ไอ้นายได้หรอ
อุ้ย
นี้
ชิด
ต้องการตัวคุณ มันยังไม่หยุดวิ่งตาม แล้วจะขุดต้นไม้ได้ไหม
ยิง creeper เลยยิง creeper ยิง creeper ยิง creeper ดิ เร็วยิง creeper
หลังจากนั้นมันก็จะตีกัน
ยิง creeper ใช่เลยตีกัน ไม่ยิงอ่ะ creeper วิ่งไวยิงอ่ะ
หลัก สมัยเก่าก็คือถ้ามึงถ้าใครทำมึงสมมติเป็น monster นะมัน
ใช่
แล้วก็คือกูปักท็อตไว้รอบป่าไอ้เพื่อน
ไอ้นายถ้า skeleton อ่ะยิง creeper ตายอ่ะ มันจะนั้นไปเพื่อนมันจะได้แผ่นเสียง
แต่เวอร์ชันนี้ไม่มี
ใช่ จะไล่ฆ่า monster ให้มันด้วยด้วยเนื้อเนื้อ
ดูดิดูดิกูห้าวเป้งมาก
ถ้าเอาทอสไปไปปักรอบบ้านเอาไปปักไก่ไหมกลัวหลงเหรอ
เออใช่
เนี่ยนะกูเจองัวตัวเมื่อกี้
นี่เรามาดูปรังชุเนื้องัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้สองตัวกับ creeper หนึ่งก็มาดี
มาดิ creeper มาดิ
พี่ก็ไวกว่าความรู้ไม่ว่ากันไม่ได้ว่า ตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตาย
ไอ้นายไอ้นายเรื่องละหนึ่งเอ้า
กูโดนกูโดน skeleton ตัวตั้นยิงโอเมน
ชุด
แน่แน่แกะกูเจอแกะแล้วสาม
เดอะไมครับ
ครับแกงได้หนึ่งแกงดูดิ
มึงมึงก็นอนไม่ได้อยู่ดี
แล้วเราก็เจอแกะอีกสองตัวไอแทน
ไหนมึงอยู่ไหนไอ้นายแป๊บนึงเพื่อน เชี่ยไม่ไม่ได้ค้าไปนั้นไว้อะกันไก่ เอาไปคาบดาบหมด
ตายนะตายนะเป็นแกะก็ไม่รอดนะ
มึงฆ่าแกะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเจออีกสามตัว
ก็คาบิดี้
แล้วมันเช้าพอดีแล้วนะ เนื้อไก่ดิบนะนะ
แล้วติดคลิปด้วย บ้าแล้ว กินลูกตาไก่ด้วยเด้อเอื้อ
ลูกตาไก่ไม่ใช่นั่นมัน
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ตาไม่
กิน นี่ไงวะ
เอาแมงมุม
โอเคตอนนี้ก็มีพอที่จะ เก็บทรายไปทำกระจก เฮ้ยทรายฟรีไม่ต้องขุดเว้ย เขาเรียกว่าใช้มันโง่เป็นประโยชน์เพื่อนแต่ดีจะเป็นเลว อะมอมไอ้ มีซอมบี้เด้อ
แมงมุม
เวลาหมด
ห้าหัวไม่ใช่
แต่กูว่าเวลาทำอะไรกูต้อง craft crafting table ทิ้งเอาไว้อะ
คือมึงจะประหยัดหน่อยก็ไม่ได้นะ
ไม่ประหยัดอยู่แล้ว
ไอ้นายเอาขวานคืนกูมาเดี๋ยวนี้
เรื่องคุยกูจะตัดต้นไม้ไม่หมดเลยขอสักต้นนึง จะหมดแล้วจะหมดแล้วโอเค นะ ใช้อย่างมัธยัสถ์ได้เพื่อน
มึงเป็นเทวีเทพรักษ์เหรออยู่ข้างแม่น้ำพอดีเลย ชินี่
ดูดิกูวางบล็อกไม้อะ ตกปลาแทน
ครับเตียงไอ้นายกูได้เตียงแล้วแล้วก็ตกปลา
ตกปลาตกปลา มึงคิดว่าเราเราจะให้เวอร์ชันเก่ามันไม่มีที่ฟาร์มปลาใช่ไหม
ใช่
แล้วเวอร์แล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนเวอร์ชันใหม่ที่ต้องมาเป็นห้าคูณห้าเท่านั้นน่ะถึงจะได้ปลาแล้วก็ต้องไปตกที่แม่น้ำเท่านั้นน่ะ
อือฮึ
อันนี้ไม่มีขีดจำกัดเลยเพื่อน มึงแค่มายืนริมน้ำแล้วก็กด เวอร์ชันเก่าสมจริงอยู่แล้ว
ใช่ <laughs>
แค่เดินไป ปลาไม่กินเบ็ด เพราะงั้นกูจะคราฟเตียงไว้ก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นายกูได้ปลาปักเป้า
แทนวางไว้เพื่อนวางไว้ตรงนี้
เพื่อ
ไม่ไม่
มึงไม่วางไว้บ้านนะ
เดี๋ยวค่อยวางเพื่อน
ไอ้นายกูกัดปลาปักเป้าเล่นว่ะ
เฮ้ยไม่ได้เลยเลย หรือว่าดวงแห่งทะเลกูจะไม่มีอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูได้ปลาปักเป้า
แทนไม่ต้องแอบตีกูเลย
กูโยนปลาปักเป้าใส่หน้าไอ้นาย
เฮ้ยแทนดูดิแม่งติดทั้งสามอย่างเลยเว้ย
ไอ้นายมึนหัว
โอ้ยแทนดูดิอย่างรุนแรง
ไอ้นายมึนหัวหิวแล้วก็ติดพิษอย่างรุนแรง มึงไปกินปลาปักเป้าอ่ะ
ทำไม แทนในเวอร์ชันใหม่มันมีโชคแห่งทะเลด้วยทำไมกูไม่มีวะ
ไอ้นายได้แล้ว เข้าตัวกู
อ้าวไอ้แทน มึงดูของกูไปแล้ว
เอาไปไอ้นายปลาอยู่ใต้น้ำมึงลงไปงมเลย
เป็นไง
ลงไปงมปลา
กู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 ไปขุดหินก่อน
ไอ้นายเราได้เตียงมาคนละอันแล้วนะเพื่อนไปวางที่บ้านเลยก็ได้นะ มึงไล่ปลากูหมดเลยเชี่ยนาย
ไม่ไอ้เวอร์ชันใหม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
นายนายวิ่งไปตีปลากูตาย
มันเกี่ยวเหรอวะ
มึงลงไปไล่ปลา
เออกูต้องกูต้องรีบกินปลาแบบเดี๋ยวกูก็หาก็หาหิน
มึงจะไม่เผาเหรอแล้ว
เดี๋ยวค่อยหาหินมาเผาปลา
มึงไม่ไปบ้านนะ
เดี๋ยวค่อยหาหินมาเผาปลาใช่ไหม
มึงมาขอเนื้องัวกูก็ได้เลย
ไม่
เชนนี
ปลาก็คืออาหารของมนุษย์เพื่อนมัน
่ มึงกินดิบอ่ะ มันไม่ใช่ปลาแซลมอนที่จะเป็นซาซิมินะเว้ยเพื่อน
ซาซิมิอะไรมึงเฮ้ยขุดมาเจอถ่านเลยพอดีเลยปัน เพื่อนขุดมาแบบแง่ทิ้งเฉียงแล้วเจอถ่านพอดีเลยหนึ่งก้อน
ไหนไอ้นายเจอถ่าน
กูจะถ่านมาทำชาชิมิให้เพื่อน
มึงเอาถ่านมากินมึงเอาถ่านมากินเลยนะ ชิ้นนายมัน
เออ
<laughs> แล้วมึงใช้ pickaxe เพชรทำไมเปลือง
เออเปลืองเนาะ ให้มีการปลอบประโลมตัวเองด้วย โอ้ย
ไปแล้ว
แทนกูหากูหาทางขึ้นไม่เจอ
ไปได้โดน
มาปลดปล่อยกูเดี๋ยวนี้
เออไม่ปลดปล่อยได้
เหี้ยติด ทำกันทำไม
เจอยัง
ไม่เจอวะเฮ้ย อยู่ตรงนี้แล้วกูก็กูใช้ shovel แล้วกูหิน กูจะหาทางออก อะไรเนี่ย ติดตายไปเถอะเพื่อน
ฮะ
นี่ติดตาย เพราะขุดลง
เฮ้ย creeper มาจากไหน
ตูม จะต้องฆ่า creeper
เฮ้ย creeper ดิสโก้
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เจอ ไม่
เนื้อวัว
เอา
มาหากูดิ
เมื่อ
กูอยู่บ้านเร็ว
กูอยู่น้ำตกแหละ
ไอ้เชี่ยนายกูเจออีกแล้ว
อามอมอัด โลโลโล อามอมอัด ทำไมปลาไม่กินเบ็ดวะ
มันไม่มีปลาแล้วไงตรงเนี้ยมันเป็นทะเลสาบแง่งๆอ่ะมันไม่ตกในทะเล
แต่กูได้ปลามาแล้วอ่ะแทน กูได้ปลามาแบบงงๆอ่ะ
ไปแล้ว
คนกุดกิ่งแมงอู้